สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพทุกๆทท่านครับ YouTube Channel สองช่องนะครับ ภาษาไทยดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่ง ลุงป่องมงคล ดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่ง Channel ลุงป่องมงคล Channel สองช่องนะครับ Facebook ก็นายมงคลประดิษฐ์ค่าย Facebook มีสองตัวนะครับ นายมงคลประดิษฐ์ค่าย มีคำว่านายด้วยนะครับ แล้วก็ลุงป่องมงคล จะมีสี่ช่องทางเหมือนกัน Facebook ก็จะมีสองช่องทาง YouTube ก็จะมีสองช่องทาง วันนี้จะพามาชมต้องแต่งตัวแบบเกษตรกรนะครับ ต้องไม่ใส่เสื้อ ถ้าใส่เสื้อจะไม่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะจะหล่อเกินไปนะครับ เราจะถอดยศถาบรรดาศักดิ์ออกหมดนะครับ มันเป็นเรื่องอุปโลก เราต้องอยู่กับความจริงอยู่กับตัวตนของเราที่แท้ๆในเราคือใครมาจากไหนอะไรยังไง จะพาไปดูขั้นตอนในการที่จะเพาะเห็ดโคนนะครับ